พ่อ พวกเราน่ะไม่ต้องยอมรับเงื่อนไขของตระกูลหวังก็ได้นะ ว่าไงนะ นี่เธอนะมีสิทธิ์ตัดสินใจตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะฮะ โลกนี้นะเต็มไปด้วยเงินและอำนาจ และถ้าหากว่าอยากจะได้สิ่งนั้นมา มันก็มีสิ่งจำเป็นที่จะต้องเสียไปแหละนะ เห็นไหมล่ะ ว่าทุกคนนะเขาก็ทำเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้นแหละ นี่หรือว่าเธออยากจะเห็นตระกูลเจิ้งของพวกเราเป็นแบบนั้นหรือไงกันนะฮะ ไม่ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้น้องเจิงโทษทีนะที่ฉันมาสาย แต่ก็เพราะว่าฉันมีประชุมแหละนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าพวกเราเองก็เพิ่งจะมาเหมือนกันนั่นแหละ โอ้นี่เธอนะคือเจิ้งฉีสินะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เธอสวยขึ้นเยอะเลยนั่นนี่ สวัสดีค่ะ คุณลุง นี่แกนะแนะนำตัวกับเธอหน่อยสิอ๋อครับ ฮะ ผมจือจง สวัสดีครับคุณเจิ้ง <laughs> ถ้าหากว่าต้องการอะไร เรียกฉันได้เลยนะคะ เหรอแย่แล้ว ขอโทษ ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เรื่องเล็กน้อยนะ <laughs> จื้อจงนี่จะเป็นคนใจเย็นจริงๆเลยนะ แบบนี้ฉันก็ไว้วางใจ ที่จะฝากเสี่ยวฉีไว้แล้วล่ะนะ <laughs> พวกเขาทำงานทั้งปี แต่ว่าพวกเขาก็ยังหาเงินซื้อเสื้อตัวนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นแหละผมก็เลยไม่อยากเอาเรื่องเขานะครับ และก็ที่สำคัญชีวิตของผมนะ มันมีค่ามาก มากที่สุดสำหรับผมแล้วล่ะครับ โอ้พี่หวังสอนลูกมาได้ดีจริงๆเลยนะนี่ <laughs> ฉันก็แค่สอนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเท่านั้นเองล่ะ เราปล่อยให้พวกเด็กๆเขาได้คุยกันดีกว่าเนอะ นี่ ถือว่านะ ผมถูกใจคุณเจิ้งมากเลยล่ะ ยิ่งได้แต่งงานกันเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับ และแน่นอนว่าผมต้องการหุ้นของบริษัทตระกูลเจิ้ง 51% เป็นค่าสินสอดนะ เฮ้อะไรกันเนี่ย แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยงั้นเหรอ <laughs> ผมว่ามันไม่เกินไปหรอก นอกจากตระกูลหวัง ยังจะมีใครเต็มใจที่จะช่วยตระกูลเจิ้งอีกกันล่ะ แต่ก็นะ ผมถูกใจเจิ้งฉีมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมจะลดให้เหลือ 40% ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนสิคุณหวัง ฉันตกลงจะแต่งงานกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเหรอ นี่เธอทำบ้าอะไรนะหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แต่ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณหรอกนะ <laughs> หลังจากนี้ ฉันน่ะจะขอเดินตามเส้นทางชีวิตของตัวฉันเอง ฮัลโหล มู่เฉียนเฟิง มาคุยกันอีกรอบได้ไหม ฉันจะไปรอที่โรงแรมจินฟางนะ และภาพก็ตัดมา ณ โรงแรมจินฟาง ฮะ หลังจากนี้ฉันเองก็คงทำได้แค่พึ่งพาตัวเองเท่านั้นแหละ ฮัลโหลน้องสาวนี่เธอคิดจะทำอะไรของเธอเนี่ยนี่เธอคิดจะตัดขาดกับตระกูลเจิ้งของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้ดีว่าตัวเองน่ะกำลังทำอะไรอยู่ นี่อย่าบอกนะว่าเธอไปหามู่เฉินเฟิงใช่หรือเปล่าล่ะ นี่มันชีวิตของฉันนะฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน เน่ นี่ฉันเองนะมู่เฉินเฟิงเนี่ย มาแล้วงั้นเหรอฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีเลย เน่ว่าแต่ว่านะการที่เธอใส่ชุดแบบนั้นมันจะทำให้คนเข้าใจผิดเอานะ งั้นเหรอมาดื่มกับฉันก่อนสิ เน่ ว่าแต่เธอเนี่ยตัดสินใจได้แล้วหรือยังล่ะ เอางี้ไหมฉันขอสัญญาว่านายจะได้ส่วนแบ่ง 10% ว่าไงล่ะ โอ้แค่นั้นงั้นเหรอ ฉันก็บอกแล้วไงว่าจะให้ได้แค่นี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันหรอกนะ เหรอนี่เธอ เหรอ เธอสามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดของตระกูลเจิ้งได้แถมยังได้ครอบครองตระกูลเจิ้งอีกแต่ว่าฉันกลับได้ส่วนแบ่งแค่ 10% มันน้อยเกินไปหน่อยนะ แล้ว ถ้ามีตัวฉันเพิ่มไปด้วยล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินี่เธอบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย นี่เธอที่ทำอะไรของเธอนะ ไม่หรอกตราบใดที่นายตกลงหุ้นที่ฉันสัญญาไว้รวมถึงทั้งตัวของฉันมันจะกลายเป็นของนายนะ นี่เธอเนี่ยรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมานะ รู้ตัวสิเพราะว่าฉันตัดสินใจมาแล้วล่ะนะ เอางี้ไหมล่ะ ฉันต้องการหุ้น 20% น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ก็ได้ ตกลง และแล้ว เหตุการณ์ก็ผ่านไป นี่เธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเธองั้นสินะ นี่นายนะคิดว่าฉันเหมือนกับอีตัวไหม <laughs> และพ่อของเธอเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเธอมาทำอะไรแบบนี้กันเนี่ย แน่นอนว่าเขาไม่รู้หรอกนะและฉันก็ไม่อยากให้เขารู้ด้วย ว่าแต่นายนะ อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับฉันล่ะ ฮัลโหลเสี่ยวฟานเราตกลงกันได้แล้วเหรอเนี่ย นี่ นายนะ คืนนี้อย่าเพิ่งไปเลยนะ ฮะ เข้าใจแล้ว ขออภัยค่ะสายที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ อะไรเนี่ยปิดเครื่องอย่างนั้นเหรอ <laughs> ป่าเอ้ย ก็ ขอโทษแทนลูกสาวของฉันด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าพวกเราไปคุยกันครั้งหน้าก็ได้ครับ แต่ว่านะ ผมต้องบอกคุณไว้ก่อนว่าครั้งหน้านะเงื่อนไขของเราคงไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับ ว่าไงนะไอ้พวกตระกูลหวังนี่ ฮัลโหลคุณเจิ้งฉันได้รับเงิน 2,000 ล้านแล้วนะ และภาพก็ตัดไปณชานเมืองหยูโจว <laughs> เงินเข้าบัญชีแล้วได้เวลาทำงานแล้วล่ะนะ ฮะ ตระกูลมู่นะมีเพียงมู่เฉินเฟิงคนเดียวที่น่าสนใจแหละนะ เพราะฉะนั้นล่ะพวกเรานะจะต้องลงมือทำขนาดนี้เลยหรือไงกันนะ ผู้รักษาการหัวหน้านิกายดอกบัวขาวมู่โจว ผู้บริษัทมันขับไล่พวกเราจากหยานเป่ยไม่รู้ว่าผู้นำนิกายได้ตายไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่กันแน่นะ เพราะฉะนั้นแหละพวกเรานะ่ะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แต่หากว่าไม่มีเงินแล้วก็ นี่หรือว่านายมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้กันล่ะ แต่ก็นะฉันไม่คิดว่าพวกเราเนี่ยจะสู้กับมู่เฉินเฟิงได้หรอกนะ นี่ รักษาการผู้นำนิกายถ้าหากว่านายล้มเหลวแล้วล่ะก็ ฉันจะฆ่านายซะ วันต่อมา ปวดหลังชะมัดเลยฮะเมื่อคืนน่ะฉันแทบไม่ได้นอนเลย แต่ข้อความนี่มันนิกายดอกบัวขาวกำลังโจมตีตระกูลมู่ดังนั้นจงระวังตัวด้วย ให้ตายเถอะตระกูลมู่นะไม่มีพลังในการปกป้องตัวเองฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ ค่ะในที่สุดคุณก็มานะเมื่อคืนนี้คุณคงจะเหนื่อยมากสินะนี่ ว่าไงนะ นี่แกนะสอดแนมฉันงั้น ฮ่าฮ่าไม่มีเรื่องอะไรที่บริษัทเราไม่รู้หรอกนะแต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกเสี่ยวฟานไม่รู้เรื่องนี้หรอกนะ นิกายดอกบัวสีขาวจะทำลายตระกูลฉันฉันต้องการจะให้บริษัทส่งคนไปจัดการกับพวกมันโดยเร็วที่สุดแล้วนะ เรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงไปหรอกครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยได้ลงมือไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับพวกเราคือผู้ให้บริการทำความสะอาดครับ โห ว่าแต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยงั้นเหรอ ทางบริษัทของเรามีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยของสมาชิกและคนในครอบครัวนะครับเรื่องนี้ไว้ใจบริษัทของพวกเราได้เลย ว่าแต่ว่านะอู้เสี่ยวฟานไปไหนแล้วล่ะ เธอออกไปจากบริษัทเมื่อเช้าหลังจากทำเรื่องเที่ยวบินของมู่หยวนต้าพ่อของคุณนะครับ ว่าไงนะเที่ยวบินพ่อของฉันจะต้องจอดเมื่อไหร่กันนะ โอ้ดูจากเวลาแล้วตอนนี้พวกเขาคงจะใกล้ลงจอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอกเพราะว่าบริษัทของเราส่งคนไปรอรับเขาแล้วล่ะ ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเป้าหมายของเจ้าดอกบัวสีขาวนั่น มันคงจะเป็นพ่อของฉันนี่แหละ และพ่อก็ตัดไป <laughs> คุณลุงการเดินทางในครั้งนี้ราบรื่นดีหรือเปล่าคะ ฉันจะขอบคุณคุณนะถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ฉันคงกลับมาไม่ได้แน่เลยล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะไม่ว่ายังไงแล้วคุณน่ะก็เป็นพ่อของมู่เฉินเฟิงนี่นา ฉันเองก็ไม่รู้เลยว่ามู่เฉินเฟิงน่ะเจ้าเด็กบ้านนั่นมันจะไปทำเรื่องบ้าบออะไรกันไว้แน่นะ ฮะไม่หรอกคุณลุงเฉินเฟิงเขาน่ะเขา เฮ้ออย่าเพิ่งพูดถึงเขาเลยแต่ลุงอยากจะรู้ว่าพวกเธอพบกันได้ยังไงมากกว่านะ คือว่าตอนนั้น ระวังด้วยนะครับคุณหนูดูเหมือนว่าจะมีคนตามพวกเรามานะ บอกเฮ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ เอาละพวกคุณนะก็ไว้ดีนะครับผมจะสลัดพวกมันให้หลุดแล้วล่ะนะ เฮ้ย <laughs> ประสบการณ์ในการขับรถของฉันไม่น้อยไปกว่าใครหรอกนะจะบอกให้ หน่อยแน่คิดจะหนีงั้นเหรอเฮ้ย เฮ้ยอย่าละสิยางมัน เอาล่ะพวกคุณรีบหนีไปก่อนเร็วเดี๋ยวผมจะสกัดพวกมันเอาไว้เอง ลุงเฉิงระวังตัวด้วยนะ ใจคิดว่าตัวเองจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ อะไรกันนะนี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ยแต่กุลมู่ของเราไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเธอนะ พวกนี้คือคนจากนิกายดอกบัวขาวเธอคงจะมาที่นี่เพื่อฆ่าคุณลุงนะคะ อย่าบอกนะว่านี่เป็นฝีมือของพวกตระกูลเจิ้งอย่างนั้นเหรอ อย่าโทษฉันเลยนะ พอดีว่าคุณลุงเจิ้งนะเสนอเงินให้ฉันตั้ง 2,000 ล้านเพื่อซื้อชีวิตของแกยังไงล่ะ และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรตั้งแต่แรกกับตระกูลอู๋แต่ว่าเธอยังเข้ามายุ่งเองนะ ตระกูลอู๋ของพวกเราไม่เคยเกรงกลัวอันตรายใดๆที่ต้องพบหรอกนะจะบอกให้ เสี่ยวหูถ้าหากว่านายไม่รีบออกมาแล้วก็ฉันจะเมินนายไปตลอดชีวิตคอยดูสิ เชื่อ ให้ตายสิ มาแล้วงั้นเหรอ ยายแม่มดเราเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> ผู้กระจอกแบบแกคิดว่าจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ เฮ้ยศิษย์พี่ลุยกันเถอะเฮ้ยครั้งก่อนพวกเราประมาทเธอเกินไปครั้งนี้เธอหนีพวกเราไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยน่าขันยิ่งนัก เหรอ ฮะ ฮะอาวุธวิเศษของเธอนะถ้ามันโจมตีไม่โดนก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วล่ะนะ เฮ้ยดูสิว่าคราวนี้เธอจะรับมือกับพวกเรายังไงนะ อะไรเนี่ยศิษย์พี่น้องคู่นี้เข้าขากันดีจริงๆนะ อยู่บนอากาศแบบนี้เธอจะหนีฉันไปไหนได้ฮะ เฮ้ยศิษย์น้องช้าก่อนระวังนะ ช้าเกินไปแล้วเลยนะ ไอ้ใหญ่แม่มดบ้าดิเดี๋ยวฉันจะหนีไปไหนกันนะฮะ อ่อนแอเกินไปแล้วนะพวกนายนะ โยโอ้ บ้าเฮ้ยพวกเราสองคนพี่น้องร่วมมือกันยังแพ้กับเธอเหรอเนี่ย เยอะแย่ละสิเสื้อฟันระวังนะ ไม่มีใครหนีไปจากมือของฉันได้หรอกนะ มู่เฉินเฟิงช่วยฉันด้วย ทีแรกฉันเองก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับนิกายดอกบัวขาวของเธอหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เธอนะ ดันเสรอเข้ามายุ่งกับครอบครัวของฉันก่อนเองนะ ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ถ้าจะโทษแล้วก็ไปโทษตระกูลเจิ้งที่จ้างพวกเราเถอะ ถ้างั้นฉันจะจัดการกับเธอก่อนแล้วค่อยไปจัดการกับพวกตระกูลเจิ้งนั่น มู่เฉินเฟิงระวังตัวด้วยนะเข็มทองของเธอนั้นอันตรายมากเลยล่ะ ไอ้เจ้านี่นะมันก็แค่อาวุธระดับต่ำเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้งานยังไงนะ อะไรกันเนี่ยนี่แกเป็นปรมาจารย์ระดับก่อกำเนิดงั้นเหรอ รู้ตัวตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วเหรอนะ บ้านะพลังวิญญาณเบาบางขนาดนี้จะไปมีปรมาจารย์ระดับก่อกำเนิดได้ยังไงกันนะ คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอไปหรือยังไงกันนะฮะ มู่ฉินเฟิงไว้พบกันใหม่กันแล้วกันนะ ฮะ เวยเนย มันเล็งเป็นที่พ่อของฉันงั้นเหรอ ไหลนี่ ไม่คิดเลยว่าในโลกนี้จะมีปรมาจารย์ระดับก่อกำเนิดอยู่ด้วยนะ หรือว่านี่มันถึงเวลาที่พลังวิญญาณจะฟื้นคืนสู่โลกอีกครั้งแล้วงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนี่นายเป็นลูกชายของฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อู้เสี่ยวฟานใครให้เธอทำแบบนี้กันนะ คือฉันรู้ว่านายมีแค่เจิ้งฉีอยู่ในใจ แต่ว่าฉันไม่อาจควบคุมตัวเองได้ก็เลย ฮะแล้วนั่นเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้ คุณพ่อคะ คุณหนูไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอกนะเดี๋ยวพ่อจะเตือนเขาให้เอง เสี่ยวฟานนี่ลูกจะทำอะไรนะ ฮะ หน่อยนะเจ้าลูกบ้านี่ เฮ้ยเฮ้ย พ่อไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดนะเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่เคยสอนแกให้ทำเรื่องแบบนี้เลยนะไอ้เจ้าลูกบ้าแกไปเรียนรู้เรื่องนี้มาจากไหนกันนะฮะ แก พ่อมันไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะเฮ้ย <laughs> ใครให้นายไปอยู่กับเจิ้งฉีล่ะโดนแบบนี้ก็สมควรแล้วล่ะนะ ให้ตายสิแม้ว่านายจะแข็งแกร่งแต่ทำให้ผู้หญิงร้องไห้แบบนี้ไม่ได้นะเจ้าบ้า พ่อนะหยุดตีผมได้แล้วนะมันเจ็บนะ เฮ้อเรียบร้อยแล้วนะ เสี่ยวฟานหนูนะไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรไปหรอกถ้าไอ้เจ้าเด็กนั่นมารังแกเธออีกแล้วล่ะก็ลุงจะช่วยจัดการกับเขาเองนั่นแหละ <laughs> เข้าใจแล้วค่ะคุณลุงคุณลุงนี่เก่งที่สุดเลยนะคะ ต่างจากคนบางคนที่ไม่เข้าใจความคิดของผู้หญิงเอาซะเลยนะ ฮะโอเสี่ยวฟานเธอทำแบบนี้กับฉันคิดหรือว่าฉันจะตกหลุมรักเธอได้นะ คุณพ่อดูเขาทำกับหนูอีกแล้วนะคะเยอะ เยอะเราพูดไม่ได้กับคุณอู้เสี่ยวฟานได้แล้วขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ขอโทษนะที่ฉันพูดรุนแรงไปหน่อยเมื่อกี้นะ <laughs> ดีมาก ให้ตายสิแกนะทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิแกจะไปทำให้ลูกสะใภ้ในอนาคตของฉันอารมณ์เสียไม่ได้นะ แต่ว่าพ่อพวกเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ <laughs> ฉันเข้าใจนะไอ้ลูกชายแกทั้งหล่อทั้งรวยแถมยังต่อสู้เก่งอีกด้วยนี่ ฉันเองก็เคยเป็นแบบแกมาก่อนนั่นแหละแต่แกต้องเข้าใจนะว่าควรเลือกผู้หญิงดีๆนะ ถ้าแกอายุเท่ากับฉันแกจะเข้าใจฉันจะไม่ยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของแกหรอกเพราะงั้นตัดสินใจเอาเองให้ดีๆล่ะ ช่างเถอะอธิบายไปยังไงพ่อก็คงไม่เข้าใจเลยนะ แกจะตัดสินใจยังไงก็เชิญแต่ว่านะฉันเชียร์ให้เสี่ยวฟานเป็นลูกสะใภ้ของฉันล่ะนะ เอาเถอะหนูเสี่ยวฟานเธอนะกลับบ้านไปก่อนดีกว่านะ <laughs> เฉินเฟิงบอกว่าคุณพ่อชอบเล่นโกะเสี่ยวฟานอยากจะเล่นโกะกับคุณพ่อสัก2-3 เกมนะคะ ให้ตายสิ นี่ฉันไปบอกเรื่องนั้นกับเธอตั้งแต่ต้นไหนกันล่ะเนี่ย เสี่ยวฟานของฉันเธอจริงจังกับเฉินเฟิงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เน่เสี่ยวหูสีหน้าของนายดูไม่ค่อยโอเคเลยนะ ดูจากสีหน้าแล้วนายคงจะโกรธฉันมากสินะเนี่ย ไอ้บ้าดิ อย่าทำตัวเป็นเด็กไปสิแบบนี้ไงเสี่ยวฟานเลยไม่ชอบนายนะ เฮ้อพอได้แล้วนะตอนนี้ฉันไม่อยากจะเห็นหน้านายอีกแล้ว แต่ว่านะ ฉันต้องการข้อมูลของใครบางคนนายก็รู้ว่าฉันพูดถึงใครนะ ว่าแต่นายนะเข้าร่วมกับบริษัทเพราะต้องการรู้ข่าวบางอย่างไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงมาถามฉันกันล่ะ เพราะภูมิหลังของบริษัททำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยนะ ฮะมู่เฉินเฟิงถ้าไม่ใช่ว่าเสื้อฟานฉันก็คงไม่มาเจอนายหรอกนะ แต่ฉันว่านายนะ ลองคิดดูก่อนเถอะแล้วค่อยตอบฉัน เหรอ ว่าไงล่ะนายจะตัดสินใจได้แล้วหรือยัง อะไรนะหมายความว่ายังไงกันแน่นะ ทีแรกฉันไม่อยากจะคุยกับนายหรอกนะเพราะว่าพวกโง่ไม่มีราคาให้คุยด้วยยังไงล่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มู่เฉินเฟิงนี่นายคิดจะทำอะไรนะ เฮ้ยถึงแม้ว่าดวงตาของฉันจะมองมันทันแต่ว่าร่างกายของฉันมันไม่ตอบสนองอะไรเลยนะ ชื่อ อี ปรมาจารย์ระดับครึ่งก้าวก่อกำเนิดงั้น นี่นายเป็นใครกันแน่นี่ เหรอ <laughs> ตามที่คาดเอาไว้เลยหลีซีซีนี่มันโง่เง่าจริงๆที่เลือกต่อต้านคุณ ฉันขอแนะนำตัวนะฉันชื่อมู่โจรักษาการของหัวหน้านิกายดอกบัวขาวนะ โอ้ พวกนิกายดอกบัวขาวงั้นสินะ พวกแกนะอยากจะตายมากงั้นเหรอ